แล้ว อ้าวข้างมือเอา จิ้มเอา
พวงนมพวงนมย่าง จิ้มขอบขอบเตาเลย
ว่าใครกินร้อนก็
เดี๋ยวเมื่อกี้โพสต์เฟซไว้ห้าโมงครึ่งจะไปขายก่อน
หนีบ จับจูจับจูกินตัว
เมื่อกี้โพสต์เฟซไว้ห้าโมงครึ่งจะไปขายหน้าโรงงานเดี๋ยวโพสต์ใหม่
มันโมใหม่หรอทางนี้โมใหม่หรอก
วันนี้ปิดการขายคนขายเมา
โมใหม่หรอกไฟมันอ่อน
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะก็ซื้ออย่างอย่างอะไรมึงเขาก็มึงก็หยุดเนาะ
พวงนมก้อนละร้อยละร้อยละร้อย
นู่น
เดี๋ยวเรียกเรือมาหลังไง
พวกหลอกปลาออกไปตายเห็นไหมนู่น เดี๋ยวออกไปตายโกไม่เห็นเก็บกันดิเก็บอะปลาเกลือเดี๋ยวใหญ่
มีย่างพวงนมกับแกล้ม
ยิ่งปลานิลตัวส้มๆอ่ะทำมาเกลือคนเอปลาปลาทับทิมอ่ะ
น้ำทิม
ทำมาเกลือแบบนี้
ปลานิลตัวส้มๆโอ้ย
ปลาทับทิมตัวนี่
ตัวสีส้ม
ปลานิลตัวส้มๆ
ปลาทับทิม
เอาแม่จูในเตานี่โอ้